ช่วงเผลอเป็นโดน
มาแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อเจ้าคิวคิ้วสาหร่ายกับน้องแพมปานพิมพ์ ต่างก็ไม่ยอมซึ่งกันและกัน มาดูซิว่าใครจะเหนือกว่ากันในเรื่องสายตาในการมองแนวแฟชั่น ระหว่างคิวผู้มีสายตาตีเอ้ยแหลมคมกับน้องแพมสาวน้อยตาหวานของเราโอ้โห มันจริงๆเลย แล้วมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของการถ่ายรูปผมไม่เป็นสองรองใครนี่เท่มากแอบถ่ายเลยเดียว พูดเลยรูปนี้ชนะแพมชัวร์หล่อปุดๆให้ดูกันเลยนี่ <laughs> ถ่ายตัวเองกล้องหน้าอ๋อล้อเล่นคุณผู้ชมเอาจริงๆดีกว่า มาถ่ายจริงๆดีกว่าเดี๋ยวหาคนที่แบบหล่อๆเท่ๆก่อน
เจอแล้ว <laughs> พี่คิวเสร็จน้องแน่ เดินทางนี้ดีกว่า นี่ไงเจอแล้วหนึ่งคน พี่คิวไม่รอดแน่เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อน
นี่เลย ไม่ในนี้มันมืดๆน่ะ พี่มีไฟให้ผมป่ะ มีป่ะถ้ามีพยักหน้า เอามีพยักกล้องสิปะโถเอ้ยมีนะ ชัดเลย ชัดเลยอุ้ย คนหน้ามันยิง คนหน้ามันยิงไม่ใช่ ไปแล้วดูดิจะมาดูอะไรเล่าผิดจุดไป โอ้ย โอ้ยเสียงปืนสนั่นเลยอะ
โอ้โหมุมนี้หล่อสุดๆแน่นอนว่าพี่คิวไม่มีทางชนะเราแน่เราสายตาผู้หญิง หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม มุมไหนดิมุมไหนดิ
มันต้องมีความอาร์ต มันต้องมีแบบ โฟกัสด้วย เราแบบนะ โอ้โห โอ้เท่ โอ้โน โน โอ้โนจ้าจ้าจ้า ชนะปัว กล้องเปียกด้วยไปดีกว่า
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ คนนี้แหละที่จะทำให้หนูชนะ หนูพูดเลย หันมายิ้มนิดนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ ให้ดูให้ดู เท่มาก โอเคค่ะ เอาเป็นว่าหนูว่าหนูพอแล้วนะคะ แค่คนเดียวก็ชนะแล้วว่าแต่ว่าถ่ายมาเยอะมาก แน่นอนว่าพี่คิวอ่ะแพ้แน่ๆ ได้เลี้ยงน้ำหนูแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพี่คิวเนี่ยเขาได้แบบไหนมา ไม่มีทางสู้หนูได้แน่นอนอ่ะ ผู้ชายจะดูผู้ชายแบบหล่อได้ไงถูกปะ ตามมาเลยค่ะ พี่คิวเสร็จหรือยัง อยู่ไหนเนี่ย
Shake a tambourine, you're going to get yourself a whistle and blow. Shake a tambourine and blow. Any kind of whistle, let's blow. Suck it to your biscuit and blow.